แหมดนตรีนี่ชิลเหลือเกินเลย โอเคนะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมhaunted circus นะครับผม ผมไปดูคอมเมนต์อยู่ใต้เกมนี้มานี่แบบ เขาบอกว่าหล่อนได้ใจ จะหล่อนแค่ไหนไปดูกันเลย <sighs> พร้อมแล้วก็กด play นะครับผม Day 1ทำในกับ Five Nights อะไร อุ้ย ยังไม่ทันได้อ่านเลย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เฮ้ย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 ทำไมมันมืดจังเลย โอเคนะผมเลือกความสว่างใช่ไหม เอาสักประมาณสุดเลย นะครับผม โอเค เอาเท่าไหนดี เอาแค่นี้แล้วกันปานกลาง นะผม โอเค นี่ต้องเดินด้วยเหรอไม่ใช่ Five Nights แล้วเนี่ย โอเค เดินไปแตะที่ประตูเพื่อเปิด ว้าว ไม่เห็นน่ากลัวเลย ไงตอนนี้เป็นเวลา อุ้ย 11 โมง 11 โมงเหรอ ไวโอลินเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเดินตามลูกศรไปนะผมเราจะเจอผีแน่นอน โห ไปไปไป ตรงนี้มีอะไร บางอย่างอยู่บนพื้น อยู่บนพื้นด้วยนะ นะครับผม อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงนะครับผม เราจะไม่อ่านแล้วกันนะผม เพราะเราอ่านไม่ออก ตอนนี้เราเดินไปตามโถงแคบๆ ข้างบนมีอะไรปะฮะ เห็นเขาบอกมีผีตกมาจากข้างบน นี่เราต้องมองข้างบน อุ๊ย รู ไม่ใช่รูไหม นี่มันรูปภาพ รูปภาพเหรอไปต่อ บรรยากาศไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ มีประตูด้วย ตรงนู้นมีโน้ตด้วยครับ เราไปเก็บโน้ตก่อนดีกว่า นะครับผม โอเคนะครับผม birthday gift ให้อะไรดีเป็นของขวัญวันเกิด ประตูล็อก ประตูล็อกเหรอ งั้นเราต้องเข้านี้ โอเค เข้าไป อุ้ยรูปเป็นพิกเซลเลยนะ <laughs> โอเค สามารถเก็บรูปได้ปะเก็บอะไรไม่ได้โอ้ย เริ่มเสียงอะไรเมื่อกี้ หลืบนี้ หลืบนี้ เสียวนะเนี่ย เสียวหลัง ไม่เป็นไร เกมแบบนี้ไม่ค่อยบิ้วเท่าไหร่ ฮัลโหล อันนี้คืออะไร ที่สั่งขนมเหรอ หรืออะไรไม่เข้าใจ เอ้ย ตรงนี้มีของตกด้วย อะไรเอ่ย เป็นยันใช่ไหม เป็นผ้ายัน ไม่ใช่ผ้ายัน มันเป็นอะไร อุ๊ย ใครหัวเราะ เราใช่ไหม เราเป็นผู้หญิง อ้าว ประตูมันล็อก ไปทางไหนอะ อ๋อ ทางนี้ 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 อ่ะ เข้าไป เข้า เข้า โอเค คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับมอนิเตอร์แล้ว Hello นะ สวัสดีครับ เนี่ย เข้าสู่ Five Nights อย่างเต็มตัว อันนี้คืออะไร use ลองใช้คอมพิวเตอร์นะผม แล้วมันใช้ไงอะ ฮะ try แล้วมันใช้ยังไง อ๋อ นี่ไง มาแล้ว Five Nights <laughs> นะ โอ้โห เวรกรรม นี่ Five Nights ฉบับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ผีอยู่ห้องนี้ทำไงอะ ทำไงอะ โอ้โหโห ห้อง3เดี๋ยวเราต้องดูกล้อง เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เลย ไหน ไหนใครมา เราสามารถแอบในลิ้นชักได้ปะแอบได้ด้วย แจ๋วไปเลยนะผมมา โอเค แอบได้ก็ช่างมัน เซนิเวนกระไร โอเค ตรงนี้รู้สึกจะมีผี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มันยืนอัด <laughs> อะไรน่ากลัวไม่ถามจริงเถอะ นะผม สงสัยมันเข้ามาแล้วไม่เจอเราก็ออกไปนะ โอเค แอบในตู้ดีกว่า อยู่ในนี้น่าจะรอดปลอดภัยที่สุดนะ เราอยู่ในนี้จากตอนแรก5ทุ่มนะ แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอเค นะ หายไปละ เอ้า ไอ้ มันมาอยู่ประตูนี้แทน ฮัลโหล แน่จริงเข้ามา น่า อุ๊ย <laughs> น่า มันจะมีความหลอนไหมเนี่ย อาจจะ เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปไหน เฮลมี แอบแป๊บ นะ ไม่ได้แอมเราหรอก บอกเลย ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม นะ แน่จริงโผล่มาสิ โอ้โห ไปส่องกล้องกันต่อนะ ผมมาใช้คอมเก่ง ชุบปึ๊บ ตรงนี้มีพี่ลิงกังอยู่ นะครับผม โอ้ย มันมาทำอะไรเนี่ย หาอะไรกินเหรอ เอาหายไปแล้ว วับไปดื้อๆเลยนะ อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอ ไอตัวแรกก็ไม่เจอ อุ้ย ตรงนี้มีไข่ด้วย ตุ๊กตานะ อันนี้เป็นลิง ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย มีเสียงอะไรด้วยเมื่อกี้ ยังไม่มีใครใช่ไหม ยังไม่มีนะผม อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ไม่มีนะ คิดไปเองนะ เฮ้ย จะเปิดมาอย่างนี้จะเอกอะไรดีกว่าไหม ฮะ อ้าว ไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่เหรอ แล้วอยู่ไหน อ๋อ มันอยู่ประตูนี้ อ้าวโธ่ ไอเราก็ เอ้า <laughs> โอ้โห พลาดซะได้นะตะโกนซะดังเลย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่นะผม เดย์ 1นะ วิธีรอดคือซ่อนในลิ้นชักจนกว่าจะตี 5 6 โมง นานเกินไปไหม <laughs> นะโอเค เราจะเดินไปตามทางเลยนะผม ปล่อยปล่อยชึบปึ๊บ เปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม รู้สึกไม่ดีกับเสียงเปียโน <laughs> นะครับผมเกมแบบนี้นี่ยิ่งเวียนหัวง่ายอยู่ เรามีร้านค้าด้วย สามารถซื้ออะไรได้ ซื้อกล้วยได้ ซื้ออะไร ซื้อ อ๋อ มีตั๋วนะผม เราสามารถต้องเก็บตั๋วให้ครบตามจำนวน แล้วก็เอามาซื้อได้ แม่ บ้านหลอนๆอย่างนี้ ยังต้องใช้ตั๋วมาซื้อของอีกเหรอ ไปครับ เดินไปเลยนะฮะ เข้าไปห้องนี้ ชึบนะครับผม โอเค จึ๊บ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 มันหันยากเหลือเกิน <laughs> หันหน้าจอโคตรยากเลย โอเค ทางไหนต่อ ทางนี้ใช่ไหมโอเค ชึบ โอเค ตอนนี้ 5 ทุ่ม นะผม Hello สวัสดี เอา อยู่ไหนเนี่ย อันนี้กล้องที่เท่าไหร่ กล้องตัวนี้ใช่ปะโอเค กล้อง 11 กล้อง 11 มีกระต่ายอยู่นะครับผม เดี๋ยวหาดูก่อนดิ มัน ไอตัวตลกอยู่กล้อง 5 กล้อง 11 กระต่ายยังอยู่ อันนี้ลิงอยู่ นะผม อุ้ยมีแบตเตอรี่ด้วยนี่หว่าลืมดู ใครขำ ใครขำอะไร ฮะ มีแบตเตอรี่จำกัดด้วย แต่เราสามารถแอบในล็อกเกอร์ได้ปะเอ้า กระต่ายหายไปละ หาตัวด่วน อยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า ใส่ อ้าว กระต่ายหายไปละ เวรกรรม อุ้ย ตรงนี้มีห้องอะไรด้วย เนี่ย มันสามารถลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์คืออะไร ลิฟต์คืออะไร อ๋อ อ๋อ มันปิดประตู มันจะปีนเข้าไอ้กระต่าย <laughs> ไม่ให้ปีน เนี่ย ไม่ให้ปีน <laughs> ปิดประตูรัวๆ แล้วมันจะกระโดดเข้าไป อับ หายไปละ เวรกรรม มาดูตัวตลกยังอยู่ที่เดิม ไอ้กระต่ายมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ กระต่าย กระต่ายหายไปแล้ว อ้าว เฮ้ย อยู่ไหนอะ ไม่อยู่สักห้องเลย ฮัลโหล อุ้ย ตรงนี้มี นี่ใช่ผีปะ ไม่รู้นะ โอเค กระต่ายหายไปไหนแล้วเนี่ย เอา กระต่าย กระต่ายหาย โอ้ นี่ชิต เวรกรรม เวรตะไล แอบในตู้แป๊บหนึ่งนะครับผม ออกมาแล้วกัน มีใครอยู่ไหมฮัลโหล เปิดไปจะเอ๋ปะเนี่ย แอบไม่มี ไม่มี ไม่มี นี่เรา <coughs> โอเค ไม่มี เฮ้ย มันเดินออกไปได้ปะ เราไปล่าท้าผีกันดิ <laughs> ไม่อยากอยู่เลยห้องนั่นน่ะ ประตูล็อกไหมเฮ้ย <laughs> โอ้โห อะไร เป็นการ jump scare <laughs> นะผมก็ไม่รู้จะกรี๊ดยังไงให้มันตกใจ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม ใครสนใจลองหาไปเล่นได้นะ มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ <laughs> นะ ไม่เหมือนกับคอมเมนต์ที่รีวิวไว้เท่าไหร่นะ โอเคสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับ นอนหลับฝันดี see you again นะครับผม Goodbye.